สวัสดีครับ ผมบอยครับ เป็นเซลล์ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับ วันนี้ครับบอยนำรถยนต์ Next-Gen Ranger รุ่น Wildtrak นะครับขับเคลื่อน2ล้อนะครับ เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ไบเทอร์โบนะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับ ราคาขายคันนี้นะครับอยู่ที่ 1,159,000 บาทนะครับ ถ้าสีขาวนะครับเป็นสีขาวมุกเนี่ยเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวบอยพามาชมนะครับว่าคันนี้นะครับบอยใส่ชุดแต่ง ร้านวายนะครับ ก็เพิ่มความโดดเด่น เพิ่มความเป็น สไตล์อเมริกันเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวบอยพาชมครับว่าชุดแต่งนั้นมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ออปชั่นของรถมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากชุดด้านหน้านะครับ ตัวไฟหน้าเนี่ยต้องบอกกันว่าเป็นไฟหน้าที่มีไฟวิ่งไวนะครับ ตัว C นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นทรงใหม่นะครับ แล้วก็จะใส่ในส่วนของครอบไฟหน้าให้นะครับ เพิ่มความโดดเด่นให้กับชุดไฟหน้าของเรานะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับ จะถูกเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นกระจังหน้าคำว่า FORD นะครับ เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัวของ ชายกันชนนะครับ ตัวนี้จะมีชุด แต่งวายนะครับ ก็จะมีขนาด ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ด้านล่างจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของร้านชุดแต่งนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีหูลากให้นะครับสองฝั่งซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตัวของ เซ็นเซอร์ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์นะครับ4จุดให้นะครับ นี่ครับผม แล้วก็ตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกนะครับ เป็น LED ให้ด้วยนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ LED นะครับ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ชุดแต่งวายนะครับ จะมีคิ้วล้อนะครับ ขนาด ประมาณ 6 นิ้วนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ รับกับตัวของชุด กันชนด้านหน้า แล้วก็ รับในส่วนของแก้มข้างแล้วก็ด้านข้างของรถนะครับเราบอกให้ดูนะครับนี่ครับจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับล้อถูกเปลี่ยนใหม่นะครับล้อก็จะเป็นล้อแม็ก ขอบ 18 นะครับผมเป็นแม็กของ Fuel นะครับ ลาย Marvel นะครับ ก็จะเป็นลายตัด ดำตัด ขอบเงินนะครับ ยางก็จะเป็นยาง BF นะครับ ขนาดก็อยู่ที่ 265 55 R18 นะครับ โทษนะครับ2ขนาดยางนะครับ 265 65 R18 นะครับผม ก็จะเป็น ตัว Wildtrak เนี่ยต้องบอกว่าลูกค้าจะได้ในส่วนของดิสเบรก4ล้อเลยนะครับตัวนี้นะครับ บอยดูชิ้นงานของชุดวายใกล้ๆนะครับ ว่า สวยงามขนาดไหนนะครับ ตรงนี้นะครับเราติดตั้ง ให้กับลูกค้าฟรีเลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับช่วงนี้นะครับ แล้วก็ตัวรถเองนะครับ ชุดแก้มข้างนะครับ กระจกมองข้างนะครับ จะเป็น เดี๋ยวดูตรงแก้มข้างก่อนดีกว่าตัวแก้มข้างนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ ตัดขอบสีเทากาไฟนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นตัวครอบเนี่ยจะเป็นสีเทากาไฟนะครับ พร้อมกับตัวของไฟเลี้ยว LED นะครับ พร้อมกับตัวกล้องนะครับ มองด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวขับ 2 ตัวท็อปเนี่ย จะมีกล้อง 360 องศามาให้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวเตือนรถ มาด้านข้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของ กระจกนะครับ ก็จะมี ไฟนะครับ ไฟใต้กระจกนะครับ แบบนี้นะครับ ตรงมือบอยนะครับนะฮะจะมีไฟส่อง ออกมานะครับ ช่วยในเรื่องของเวลาเราเปิดรถยามค่ำคืนนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Wildtrak นะครับเป็นสติ๊กเกอร์นะครับ สีดำตัดขอบสีส้มนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ แล้วก็บันไดข้างนะครับ มีมาจากโรงงานนะครับ เป็นสีดำ ตัดชายสีเงินแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดูด้านในกันนะครับ ด้านในนะครับ ตัวของแผงข้างนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ บุหนังนะครับ พร้อมกับเดินด้าย สีส้มนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ เก๊ะนะครับ ก็จะเป็น เปิดได้นะครับ2ชั้นนะครับ ชั้นด้านบนก็จะเป็นสีดำเดินด้ายสีส้มนะครับ แล้วก็ตัวของ Wildtrak จะมีสัญลักษณ์คำว่า Wildtrak นะครับ ตรงคอนโซลนะครับ แล้วก็จะมีช่องเก็บของนะครับ ตรงด้านในนะครับ แบบนี้นะครับตัวเก๊ะก็สามารถเปิดได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับตัวเก๊ะนะครับ แล้วก็ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของที่เปิดนะครับ ก็ ที่วางแก้วนะครับ มีให้นะครับ เบาะนะครับ ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ผมเบาะไฟฟ้านะครับจะมี ตัวปรับนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ปรับได้8ทิศทางนะครับ อันนี้คือในส่วนของฝั่งคนนั่งนะครับ ตัวรถเองนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ราวหลังคาด้านบนให้นะครับ พร้อมกับบอยติดตั้งกันสาดนะครับ แล้วก็ฟิล์มเซรามิกนะครับ เพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับ ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ จะใส่ roll bar มาอยู่แล้วนะครับ ใส่ roll bar มาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวของไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้าย LED นะครับผม พร้อมกับ ด้านหลังเนี่ยจะมีกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะนะครับ ที่มาจากโรงงานให้นะครับ แล้วก็ตัวมือเปิดเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ไฟเบรกนะครับ พร้อมกับตัวกุญแจล็อกนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมี ตรงโลโก้เนี่ยจะมีในส่วนของกล้องนะครับ กล้องสองหลังนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังให้กับลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์คำว่า Wildtrak นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ราคานี้นะครับพิเศษนะครับบอยติดตั้งในส่วนของ roller disc นะครับ ไฟฟ้าของ Hamer นะครับ เดี๋ยวบอยพาชมครับว่าใช้งานง่ายๆเลยนะครับ ตัว roller disc นะครับ จะมีกุญแจนะครับ จริงๆแล้วตัวกุญแจเนี่ยสามารถที่จะ สั่งผ่านกุญแจของรถก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สไลด์นะครับ สไลด์มานะครับนี่ฮะ สไลด์ปิดนะครับ อาจจะไม่เห็นนะเดี๋ยวบอย ย้ายมุมนิดนึงนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นสไลด์เปิดนะครับ นะครับ สไลด์เปิดไฟนะครับ ก็จะมีไฟด้วยนะครับ นี่ครับจะมีไฟด้วยนะครับ นะครับกด ให้ปิดนะครับ โอเค เทสอีกทีนะครับปิดนะครับ นะครับ ใช้งานง่ายๆเลยนะครับโรตารี่ไฟฟ้านะครับอันนี้ของ Hamer นะครับติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับตอนนี้มีแล้วนะครับ เอารถกับบอยต้องบอกว่าชุดแต่งเนี่ยมีให้ครบนะครับ เดี๋ยวบอยเปิดนะครับแล้วก็เดี๋ยวบอยจะปิดฝาท้ายนะครับเดี๋ยวเรา พาไปชมด้านในกันต่อนะครับ ด้านในนะครับบอย รีวิวไปหลายๆคันแล้วเดี๋ยวนี้บอยไปเร็วๆนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับได้กุญแจ push start นะครับผมแล้วก็ตัวกุญแจ keyless นะครับไฟหน้าอัตโนมัตินะครับผมที่วางแก้วมีนะครับด้านฝั่งคนขับนะครับพวงมาลัยปรับได้4ทิศทางนะครับผมพร้อม multifunction ที่พวงมาลัยนะครับตัวนี้มี cruise control ให้นะครับ แบบ รักษาระยะห่างด้วยนะครับแล้วก็รักษาอยู่ในเลนนะครับมีให้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของหน้าปัดนะครับก็จะเป็นหน้าปัดขนาด8นิ้วนะครับผมจอกลางเนี่ยจะเป็นจอกลาง12นิ้วนะครับแล้วก็เกียร์อัตโนมัตินะครับ10 speed พร้อมกับแอร์อัตโนมัติแยกซ้ายขวามาพร้อมกับในส่วนของ wireless charge นะครับพร้อมกับ USB Type C Type A นะครับโหมดการขับขี่นะครับมีให้4โหมดนะครับปรับเปลี่ยนตรงนี้เพียงกดปุ่มง่ายๆนะครับผมแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าก็มีให้นะครับก็เรียกว่าอันนี้ จัดว่าครบชุดนะครับเรื่องของระบบเรื่องของออปชันนะครับแล้วก็พละกำลังที่มาให้นะครับถึง210 แรงม้านะครับแรงบิดก็500 นิวตันเมตรนะครับพร้อมกับชุดแต่งเท่ๆแบบนี้เลยนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดบอยได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ086นะครับ323 2518นะครับหรือว่า add ID Line บอยเข้ามาคุยกันได้นะครับก็ใช้เบอร์เดียวกับ ใช้ ID เดียวกับเบอร์โทรนะครับวันนี้นะครับถ้าสนใจนะครับรถยนต์ Ford นะครับทุกรุ่นครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับหรือว่าจะสอบถามรายละเอียดอย่างอื่นนะครับ ก็โทรมาได้เลยนะครับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับบอยด้วยครับวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ